สวัสดีครับผมพบกันแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่ง วี พี ต้อง Top Auto Shop แปดริ้วนี้ผมพามาชม Jazz Ge ปี สองพันเก้า คันนี้ตัวท็อป SV นะครับผมตัวนี้หน้า MC หลัง MC หมดแล้วคันนี้ของแต่งแน่นๆ ท่วมๆ เยอะๆ เหมือนเดิมบอกราคากันก่อนเลยคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ระยะเวลา แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปี ถ้าลูกค้าอยากดาวเยอะๆ มันก็จะส่งน้อยลง แต่ผมแนะนำว่าลูกค้าทุกคนผมให้แนะนำดาวเยอะเลยมันจะผ่อนน้อยลง ผมพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้ล้อ แกมไลท์สิบห้าเบิกใหม่ผมขอบสิบห้าน็อตล้อเบิกใหม่ Brembo เบิกใหม่จุ๊บลมเบิกใหม่กรอบป้ายไทเทเนียมไทเทเนียมเบิกใหม่ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี อ่าเบิกใหม่ครับผม แล้วก็เฮดแดงเบิกใหม่อ่าเนี่ยพาดูภายนอกก่อนนะภายนอกสีทั้งคันเก็บบางจุดทั้งคันเก็บบางจุดไม่ได้เก็บทั้งคัน แต่ทั้งคันนี้ผมได้ขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วใสๆปิ๊งๆเลยล้อหลัง แกมไลท์สิบห้าน็อตเบิกใหม่ Brembo เบิกใหม่ยาง อาร์ อี ศูนย์ ศูนย์ สาม ลาย อาร์ อี ศูนย์ ศูนย์ สาม ท่อไทเทเนียมเบิกใหม่ครับผมคันนี้เก็บสีบางจุดแล้วขาวๆเลย ไฟท้ายก็เป็นของ MC แล้วเป็น แอล อี ดี โลโก้ อาร์ เอส H แดงหลังเบิกใหม่ท่อไทเทเนียมเบิกใหม่อ่าเบิกใหม่หมดเลยครับผมอ่ามีโลโก้ฟิต อาร์ เอส เสาไทเทเนียมเบิกปีกหลัง เบิกใส่ใหม่สติกเกอร์ วีเทค ไอ วีเทค สีเทาเบิกใหม่เลยคันนี้โดยรวมรอบคันสภาพคันนี้ผมให้รอบคันเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีขาวสวยๆเลย Jazz Ge ปี สองพันเก้า Top SV เกียร์ Paddle Shift ครับผมคันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ด้วยคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งมา ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย แปดพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีที่ผมพามาดูภายใน ภายในเป็นพวงมาลัยผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็น Nardi การยกพับได้สีม่วงมี Paddle Shift คันนี้ผมทำ Paddle Shift มันมี Paddle Shift อยู่แล้วผมยกของเอา Paddle Shift เก่ามาใส่เรียบร้อยนะครับผมเบาะเบาะเป็นของ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด ของแท้กระชับกระชับเลยปรับขึ้นปรับลงได้กระชับสวยๆ Defi Defi เบิกใหม่หนึ่งชุดติดสวยงามกล้องบันทึกภาพเบิกใหม่ตัดเลนวิทยุหนึ่งตัวเบิกใหม่พรมหมักลุกน้ำเงินเบิกใหม่ข้างๆเป็นหนังอ่าเป็นหนังเบาะหนังคำ X บวก C เบิกใหม่นะครับผมอันนี้คำ X เดียวไม่มี C คำ X ใจเงินเบิกอ่าคันนี้ภายในผมภายในผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเรียบๆสะอาดสะอาดเลยอ่าเดี๋ยวผมพามาดูตอนสตาร์ทเครื่องเสียงนิ่มๆนุ่มๆครับผมนี่ครับนี่มี Paddle Shift อันนี้ Top SV นะครับผมมี Paddle Shift ขอโปรโมทหน่อยพับได้ด้วยอ่าพับได้นะครับมี Paddle Shift ปรับเล่นเกียร์ได้เบาะ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด กระด้างกระชับกระชับสวยๆเลยทุกอย่างของแต่งผมเบิกใหม่เกือบหมดนะครับผมพาไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิม i V Tech หนึ่งจุดห้า คันนี้ตัวท็อป เอส วี ย้ำครับท็อป เอส วี เลยคันนี้สีขาว ฝากระโปรงหน้ามีรอยบางจุดไม่ได้เก็บ มีรอยเม็ดหิน อ่าบอกเลยมีรอยเม็ดหินสภาพโดยรวม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มามีรอยหูช้างนิดหน่อยไม่ได้เก็บเห็นเล็กน้อยผมไม่เก็บ อ่าก็มีรอยฝ่าเท้านิดๆเนี่ยประมาณนี้เล็กๆน้อยๆผมไม่ได้เก็บแต่ก็จะเก็บแบบเป็นแผลใหญ่ๆแบบถลอกเยอะๆจะเก็บก็ผมประมาณนี้ โดยรวมครับสวยของแต่งเบิกใหม่มีเบาะ ดิฟฟี่วิทยุบันทึกภาพพรมเบิกใหม่ของแน่นๆครับผมคันนี้ เป็นไงครับสวยๆเลยสีขาวคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งประมาณ ห้าพันหก เข้ามาเจอแปดพันเก้า แปดสี่งวดหรือเจ็ดปีประมาณนี้คร่าวๆครับถ้าลูกผมแนะนำลูกค้าดาวเลย ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ดาวไปเลยการผ่อนก็จะน้อยลง การผ่านเปอร์เซ็นต์สูงก็มากขึ้นด้วยแต่ทั้งแถทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับผม อ่า Jazz GE ปี สองพันเก้า Top เอส วี เกียร์ Paddle Shift เอ็ม ซี แล้วคันนี้ครับผมทุกอย่างของแต่งเบิกใหม่หมดเลยคันนี้ครับผม เป็นไงสวยๆครับผม ถ้ายังไงลูกค้าชอบคันนี้นะครับผมทักสอบถามมาได้เลยที่เพจทอช็อปหรือเฟซกฤษดาครับผมหรือเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า แปด หก เจ็ด หนึ่งนะครับผมวันนี้ผมพา ไปก่อนเดี๋ยวพามาดูคันหน้าครับผมมีแต่มีเซอร์ไพรส์ครับผม สวัสดีครับ